โฮโฮโฮสวัสดี คนดูที่น่ารักและน่าเกลียดทุกๆคน พบกับเกม Roblox Roblox ของพวกเราในช่องของพี่โอเวนแก๊งอีวาของพวกเรา
เย้
เย้อุ้ย HD XD
แม่ง เหี้ยอะไรวะ
ไอคนปลิ้นปล้อนกะล่อนตอแหล
เอ้ยทำไมรู้สึกเหมือนมีคนด่ากูวะ
XD
ตัดหน้าแล้วก็ไปซูมหน้ากูโคตรแย่เลยเว้ย
รู้ป่ะมีเด็กไม่เคยเห็นหน้ามึงด้วยเป็นอะไรแปลกมากๆเลยเว้ยมีคนบอกว่า
fuck
XD หน้าเด็กมากเลยเสียงไม่เหมือนกันหน้าเลย
ทำไมว่าเสียงแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียงแก่แต่หน้าเด็กหน้าเด็กเชียงใหม่เขาน่ะคือสไตล์เด็กเชียงใหม่อ่ะเด็กเชียงใหม่เขาหน้าตาแบบ
เสียงผมย่นเลย
XD ทุกคนเลยป่ะหน้าเหมือน XD ทุกคนไม่ใช่เชียงใหม่
เดี๋ยว
ทางเชียงใหม่หน้าเหมือน XD หมดนะ โอเคก็ดูฝากด้วยกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอนี้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของพวกเราพี่เอาไว้กับเพื่อนๆนะแล้วก็นอนมัสคอตในคลิปวิดีโอนี้นอนมัสคอตถามว่าถ้าคนดูขายอาหารได้เนี่ยอยากจะไปขายที่ไหน อ่ะล่ะบอกเลยลงไปบอกนอนมัสคอตลงไปเม้นเดี๋ยวลงไปแจกหัวใจทุกๆคนเลยและที่สำคัญเลยนะคลิปนี้อีเพิร์ดตัดเป็นครั้งแรก เป็นกำลังใจให้น้องเพิร์ดด้วยนะจ๊ะคลิปนี้พี่เวนไม่ได้ตัดแล้วจะเป็นน้องเพิร์ดตัดนะแล้วก็เพื่อนๆนะหลังๆพี่เวนจะไม่ค่อยตัดแล้วนะ
โว้
พอดี
ว
เหนื่อยนะทำอย่างอื่นด้วยเราจะได้คิดคอนเทนต์ลงคลิปได้เยอะๆ
ไม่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 เริ่มแก่เริ่มแก่
บอกเด็กทำไมวะ
เริ่มแก่
เอาต้องบอกให้รู้ความเป็นไปของช่องไหนเดี๋ยวโดนบอกไม่อัปเดตสถานการณ์ช่องเดี๋ยวไหลตายอีก
เยอะเยอะเยอะ
เอาล่ะ พร้อมหรือยังเกมนี้มีชื่อว่า Food Truck Experience ประสบการณ์รถขายอาหาร มันคือในจักรวาลของ Experience ไงรู้ป่ะแม่งมีประมาณเป็น 10-20 เกมเลยนะเว้ย Experience อ่ะ
ทำไมเขาสั่งมาเยอะจังเลย
มันคือในจักรวาลของมันในกาแล็กซี่ของมัน
ทิ้งเด็ก
ว้าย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  ไม่เปิดไมค์ด่าแม่ง easy easy อุ้ยเราก็อุตส่าห์มาส่ง เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันที่เดิมเลยนี่เหมือนเราอยู่ที่ใจกลางเมืองแล้วเวลากลางคืน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยินดีต้อนรับสู่กะแรกของการขายรถขายอาหารของแกในวันนี้งานของแกก็คือดูแลลูกค้า แล้วก็
อุ้ยจะเดินขวาง
ดูแล the park ฮะดูแลสวนด้วยเหรอเกี่ยวอะไรกับสวนวะกูมาขายอาหารโชคดี
นั่นดิ อ๋อคือหนึ่ง
ว้าย แม่ง
ไปใน
เกมผีไปเนี่ย
อะไรแม่งวะจะตกใจเลยอยู่
MKAD อยู่ก็ตัดอะคืนหนึ่งเฉย
เกม คนหนึ่ง first person กันไหม
เฮ้ย XD พูดบางอย่าง
อ่ะฮะ
XD บอกว่าอะไรอ่ะถึงเวลาเขากะแล้ว
เออ
XD พากเร็วมันบอก XD ถึงเวลาเขากะแล้ว
เออถึงเวลาเข้ากะแล้วสิ
ฉันโอเค XD เราเปิดรถเลยเราขายอาหารที่สวนสาธารณะกัน แม่งมืดเราจะมีใครมาวะ
โว้ว
ขายให้เบคอนคนนั้นไหม
เฮ้ยเว้ยทำไมมันบนรถมีนี่ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวกันเราทำอะไรเนี่ยทำไม
แม่มีปืนอูซี่อยู่
โอ้ยกระเด้งกระเด้ง
เดี๋ยวเพื่อนแบบขายอาหารอยู่แล้วมีโจรมาจี้อ่ะแล้วมึงหยิบอูซี่ยิงสวนออกไปอ่ะวูตุ๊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  เฮ้ยมันมีของขายไอ้การตลาดของเจ้าของแมปวะแม่งมีกาวมีกล้วย
อุ้ยลูกค้ามา
มีรีโบวา
อยากได้เบอร์เกอร์
ลูกค้ามาเฮ้ยวันนี้เพื่อน
เรากินเองได้ไหม
ขอบ
เบอร์เกอร์
ขอบคุณ
โอ้ย
รับเงินมา
ลูกค้ามา เฮ้ยเมื่อกี้คุณลูกค้ามากินเพื่อนฉันเอง
โอ้มไรลิดเพื่อน
ใช่เหรอ
เอ้ยมีลูกซองสอออฟ
โอ้
สอออฟเฮ้ย
เฮ้ย
ดูหมอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เฮ้ยอะไรอะเอ็กดีเสิร์ฟเขาหน่อย
เฮ้ย ถ้าเดินไม่อย่างตุ๊ดเลย
เสิร์ฟเขาหน่อยเอ็กดีเสิร์ฟเขาหน่อย
เอ็กดี เดี๋ยวพัก
เอ็กดีนะ
ขับเขิน
เฮ้ยนี่ ถ้าเดินแบบถ้าเดินโคตรแย่เลยอ่ะ
เฮ้ยมันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าเดินโคตรแย่เลยอ่ะโอ้
ถ้าเดินไม่อย่างตุ๊ดเลยไอออมกินรี่แบร์ไม่อยากเฮ้ย
ไปวะ
โอ้โหใครเพื่อนใครอีกเนี่ย เฮ้ยมีปืนด้วยวะใช่ปืนปะ
ไหนวะ
ใครไม่รู้อ่ะ ใครวะ
เฮ้ยโอ้มีดาบ
ฮะ
มันใครเนี่ย
ใครไม่รู้
ขอน้ำโซดา
FC เวนอะ
เอาไปครับ
มา
ขับเข
thank you
ิ น
เสียง
เสียงแย่มาก
เก็บตังค์
สุดเกมมีอะไรเนี่ย
นี่ไงเพิร์ดแบบอะไรนะถ้าลูกค้าพูดมากเกินไปก็เอากาวติดปากลูกค้าแล้วก็ปิดไปเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครโทรมา
โทรศัพท์อีกอะโทรศัพท์อีกอะ
เกมนี้เป็นอะไรกับมือถือเนี่ย
กูรู้สึกว่าในเกมจักรวาลแม่งโทรศัพท์นี่ของคู่กันจริงๆเลยเว้ยแม่งโทรใช่ปะ
ไม่เคยเล่นเกมมาสักเกมเลย
ใช่ไรรอบมึงไอ้ล่าสุดแม่งก็โทรศัพท์เลยเว้ย
อ่ะเพิร์ดพูด
ไอ้นี่ไอ้เพิร์ดพูดฮัลโหล
เออพูด
ฮัลโหล เฮ้ย
เอ้ย เอ๊ะนายพูดว่าตัวนายภาคว่ามีคนมาแกล้งโทรมาแกล้งเรา
โอ้ อะไรเนี่ยโอ้ยไร้สาระมันมีคนมาโทรมาแกล้งเราอ่ะ
เฮ้ยใครอะ
เพื่ออะไรอ่ะ
doppelganger
เฮ้ย
เบอร์เก่งก็แย่ละ
เอาปากเกอร์เนี่ย
เอ้ยนะนันมาส
เรียกหน่วยกำจัดมากำจัดเร็ว
นัมมาส
เฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไม่ใช่แล้ว
นัมมาส
เออ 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 ไม่เสียงไปแล้ว
ขับเคิน
doppelganger
สปายอาราเฮีย
เป็นตัวปลอม
What's my
เฮ้ยใครมาใครวะ
ใครอะเพื่อนใครบอก
ไม่รู้จักไปละ
เฮ้ย
ไอ้หนุ่มเทสดี
คนนี้
เด็กมึงนั่นแหละเว้น
แป๊บนึง ไม่คนนี้อยู่ใน friend list เรามันโดนแบนมาแล้วทำไมมันอยู่เนี่ย
เออว่ะ
หนุ่มเทสดี
เฮ้ย
ขับคืนเอ็กดี
แล้วไงต่อเกมไม่มีเลย
เกมว่างเปล่าเกมมันมีแต่ขายเบอร์เกอร์
ก็เราขายอาหารนะมันก็โอ้โหกูโดนบีบจากรถแล้ว
ระเบื่อ
อย่าทำให้สวนสาธารณะสกปรกนะรู้เปล่า
ไอ้กิฟซี่ไปอีกแล้ว
ระเบื่อมึงมาอีกแล้ว
เอ๊ะกิสลี่ติดใจเอ็กดีทำอาหารอร่อย
กินที่มาเอาอะไรมาเอาน้ำไป
มันสั่งแต่น้ำมันสั่งน้ำอย่างเงี้ยครั้งแล้วมันก็สั่งน้ำ
ป้าไม่มีน้ำดื่มเหรอ
จนนะดิ
จนนะสิ
บ้านมีน้ำดื่มหรือไงจนนะสิ
ไม่มีไฟฟ้าเลย
จนละสิ
อามทองเหรอ
เอาสตองไว้ ไอ้
ขังงานทั้งคืน เอามาอีกเอออะไรอะ
คืนที่สอง
ออกมาได้ไงเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยวันแรก
เอออะไรอ่ะอี
เอ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ
คนมันทิ้งขยะไว้อ่ะ
ขยะ ให้ตายสิแล้วเป็นความรับผิดชอบของพวกเราด้วยทั้งที่พวกเราไม่ได้ทำสกปรกอ่ะเอ็กดีตัวเอ็กดีพูดว่าเราควรทำความสะอาดก่อนที่ลูกค้าจะมาพักเร็วพักเร็ว
เออ เราควรทำงานก่อนที่ลูกค้าจะมานะ
หลุดแล้วมึงไง
โบโบโบ
เฮ้ย เฮ้ยขยะเก็บเรียบร้อยโอ้โหมันเยอะมากเลยแหละ
ให้ตายอย่าลูกค้าไม่มาใช้บริการเราตอนคืนคนยิ่งน้อยๆด้วย
มีกิลลี่อยู่เราไม่ต้องกลัวมันขาดไม่ขาดงบหรอกไอ้นั่นมันไม่มีน้ำแดก
เรียบร้อย เอ็กดีบอกว่าดูดีขึ้นเยอะเลยสะอาดแล้วอ่ะ
อืมดูดีขึ้นเยอะเลย
มันดูเฟกๆว่ะ
เอ็กดีมึงจะต้องพูดว่าเอาขยะไปทิ้งใน อะไรวะถังขยะเว้ยไอ้พวกเศษขยะอยู่ไหนวะ
ทีนี้เราเอาขยะไปทิ้งในถังขยะกันเด้อ
นู่น
ไม่ขาขยะอยู่ไหนวะ
มึงพูดตามแห้งมากเลย
อยู่นู่น อยู่นู่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตลกดีแล้วไหนขยะถุงขยะวะหรือว่าอยู่ใน
โอ้โห
อยู่ในกระเป๋าสี่มิติ
ไม่อยู่ในช่องแคบอ่ะ
เก็บไว้ในใจเหรอ
อยู่ในกระเป๋าสี่มิติ
ฮะ
เก็บไว้ในใจ
นี่มันมีให้เก็บเต็มแมปเลยเนี่ยเบอร์เกอร์ทองเนี่ยเราเก็บมาแล้ว2 อัน
Golden Burger
Golden S
ว้ายว้ายว้ายเริ่มน่ากลัวจังเลย
โอ้ยหูฉัน
ชักเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาแล้วสิเฮ้ยเบอร์เกอร์ทอง
นั่นมันอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ
เอ็กดีมีอะไรให้เราใจเหรอ
เสียงไอ้นี่โคตรน่ากลัวเสียงไอ้นี่โคตรหวาดกลัวเลย อะไรอ่ะ
เปิดรถบรรทุกกันเถอะ
เอ้ย let's go let's go
เสียงมึงโคตรเบื่อเลย
เอ้ยหัวอะไรนะไม่เคยเห็นมาก่อนหัวเบิ่มเลย
เอ็กดี
เหลืออีก2 อันนะเบอร์เกอร์ทองอ่ะ
เจอระเบิดอันหนึ่งนี้
เว้นเสิร์ฟไปกันนะ
มาได้เลยเอ้ยล้างมือก่อนอย่าเสิร์ฟลูกค้าแบบมือสกปรกไม่ได้
โอ้โครก
เออ
อย่าเป็นเหมือนพวกอินเดียนะแบบฉี่ใช่อินเดียฉี่แล้วว่าปั้นโรตีแล้วไปล้างมือ
ขาดอันเดียวเอง
<laughs>
เฮ้ย
คือมัน
ชอบโดน
อะไรเนี่ย
จริงเปล่าวะบ้านเราบอกกันตลอดเลย
ตอนไม่มันไม่จริงเว้ยตอนเด็กแบบชอบโดนหลอกเพราะว่าแบบพี่ว่าไม่อยากให้กินเว้ยชอบเขาชอบหลอกอย่างนี้เว้ย เอาไปครับ
เพื่อนสุดท้ายมันอยู่ไหนอะ
บอกถ้าแล้วบอกที่บ้านบอกชีอร่อย เค็ม
อ้าว
<laughs> ฉี่อะไรเค็ม
ๆใครเนี่ย
ใช่อีก
ตัว
เพื่อน
แล้วอ่ะ
อะไรเนี่ย
มึงอะเว้น
ตัวอะไรเนี่ย
สปายนี่ว่ะ
<laughs> เขาสั่งฮอทดอกอ่ะ
มึงหลุดมาจากไหนเนี่ยจักรวาลไหนเนี่ยมึงเนี่ย
เออวันพีช
เก็บตังค์เร็ว
มันจะมีกินธรรมะตอนหนึ่งอะอะไรไอ้ดากอนเบียร์พีชอะไร
กินธรรมะ The Movie ไปจับซะ Dragon Breach Peach
แล้วก็มีผี
เออถ้ามึงรู้มึงก็ใส่เข้าไปกูไม่รู้
มัน
โทษไหน โอ้ย
น้องเพิร์ด
ใครมันเลี้ยงสิงโต
น้องเพิร์ดบอกว่านั่นอะไรอะ What was that?
เฮ้ย เอ็กดีพูดอะไรอ่ะ
ใครเลี้ยงสิงโต
มีใครบางคนกำลังตกที่นั่งลำบากหรือเปล่าเอ็กดีบอกงี้
อืม เลยนะ
พี่
เออมันมาอีกแล้วมันมาจริงด้วยมันมาจริงด้วยเว้ยมันมาจริงด้วย
มี สาวเชี่ยวแล้วนะมึงอะ
อย่าบอกนะอ๋อเขาเรียกคนดอกใคร เฮ้ยมาบ่อยจังแค่คนนี้
แล้วถ้าไม่เอาน้ำอีกแปลว่าบ้านไม่ขาดน้ำจริงๆ
มาแต่ตัวไม่มาวิญญาณเลย
ที่บ้านมันมีน้ำดื่มหรือยังไงจนนะสิ
จนแล้วดิ
หรือไงไม่ใช่วะ
แปลว่าบ้านมันน่าอยู่แถวนี้นะกิสลีเบย์อะมัน
อ๋อเนี่ยไอ้ที่เราทิ้งไปเมื่อกี้
วาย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 
อ้าวนี่ไงมาแล้ว
ลักกี้ลักกี้
เดินมาแล้ว
ลักกี้
มาจนได้
ถ้าเดินช้าจังเลย
มาจนได้นะแก มันไม่มีใครสั่งเบอร์เกอร์เลยวะ
ไม่อร่อยมั้ง
แต่ว่าสกูปเด็ดของร้านรถเรานี่เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะเว้ย
ทำไมคนมันสั่งแต่ฮอทดอกกับน้ำกันนะ
สกูปเด็ดนะ yummy ยำยำเบอร์เกอร์เลยนะเว้ย
ยำยำเบอร์เกอร์
เฮ้ย เฮ้ยวากาโมะ
อืม
มึงใครเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมี cutscene เป็นเรื่องเป็นราวเลยโอ้ย
เงียนเลยก่อนเงียนบัญชีกรรม
ว่ากำโม
วากาโม วากาโม
เป็นที่นี่ที่ไหนอะเพิร์ที่นี่คิวเบคอนวะเนี่ย
สาวแซ่บ น้องอยากได้น้ำเหรอนี่อย่าพี่สนิทน้ำให้เอาไปเลยโอ้
โอ้โหแต่เสียงไม่น่ารักเลย
โอ้มึงแดกทั้งกระป๋องเลยดีกว่าเสียงอย่างเงี้ย
โอ้งอมงอมงอม
ให้ไปปั๊บมันแดกเลยเว้ยแบบ
โอ้ใครวะน่ะ
ไหนวะ
ตัวตลกมาอะไรเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ยใช่คนใช่เพื่อนเฟรนนี่บอกว่าหัวมันสั่นวะ เบอร์เกอร์เฮ้ยนี่ไงเขาอยากได้เบอร์เกอร์แล้ว ขอบคุณครับ
คนแรกเลยมั้งเนี่ย
ร้านเราคุมเข้มครับมีคนดูข้างนอกและคนขายครับ
ตรวจสอบอย่างใกล้ชิดครับทุกคน
เมื่อไหร่เราจะรวยไม่อยากขายแล้ว
มึงขายไม่ว่ารวยหรอก มึงขาย
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ดูเวลากับสถานที่ด้วยแบบแม่งไม่มึงอย่าคิดว่าจะรวยเลยเว้ย
ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
มึงขายให้ใครอะกูถามก่อนนะเยอะ
อะไรอ่ะปิดร้าน
ว้ายว้าย
ไอสิ่งที่ฉันรู้สึกได้คือเสียงโคตรดังอ่ะดังชิบหายเลยอะ
แม่ง
เอ๊ะเนี่ยแล้วสไตล์เกมแม่งก็เป็นอย่างนี้อยู่เหมือนเดิม
ดังมาก
ไม่เบื่อหรือยังไง
แม่งอย่างนี้เลย แม่งมาไว้กูดุ้งอ่ะเอ็กดี้บอกว่าถึงเวลาปิดแล้วสำหรับคืนนี้ไม่มึงดูไม่มีอะไรเลยแบบดูไม่ตกใจเลยมีผีหลอกพวกกูอยู่อะ
เกมมันไม่มีอะไรเลย
อ่ะ
เฮ้ยเราขังตัวเองในห้องในนี้แหละ
คืนที่สาม
ทำไม
ถึงเวลาเปิดกะอีกครั้งหนึ่ง
เราทำมันใหญ่ ทำไมมันใหญ่จังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมีคนเดินออกมาจากรถเราอะหรือว่าเป็นคนขโมยวะ
เฮ้ยเพื่อนหรือ เฮ้ยมันขโมยกินเบอร์เกอร์เรา
ทำไมมันใหญ่จัง
นี่เราตามรอยเท้าไปก่อนไหม
อ้าวเบอร์เกอร์กูขายไปหมดเลย
<laughs>
เออเบอร์เกอร์ฮอทดอกน้ำหาย
ไอ้ตัวบอกเกิดอะไรขึ้นมีคนแอบเข้ามาขโมย <laughs> ทุกอย่างหายไปเอ็กดี
ทำไมแค่เบอร์เกอร์กับโซดาหายทำไมมันต้องทำเสียงแบบ เหมือนกับว่าแบบ
มัน
เจอศพประมาณศพ
ไม่เห็นมี
ไม่เห็นมี
มันไม่มีอะไรหรอกมันมีแต่ร้าน
มันควรอยู่ตรงนั้นทุกวันแต่มันกลับหายไปในคืนนี้
อะไรนะ
อะไรนะ
ใครเดินเข้าไปกูเรียกดูจำแกกูรำคาญ
แล้วสแกนมันเสียงโคตรดังเลยอะ
มันก็ลงกันทุกคนอยู่ดีปะ
เออ
ตามรอยเท้าปริศนาไป
คนนึงมันก็โดนกันหมดอะ
กูเบาเสียงกันแล้ว
รองเท้าหายไปแล้ว
มองหาของที่ถูกขโมยเลยเพื่อน
นั่นไงก่อนที่เรา
นั่นไง
ๆนั่นไง
ขโมย แล้วแกใช่ไหม
แล้วกูกลับมาหน้าล็อบบี้แล้ว
ไปเลย แล้วมันเป็นกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเว้ย กูหันไปเพื่อนแม่งแตกมาจากเสียงเลย
เว้ย
อะไรเนี่ย
มันมีสองทางเลือกเมื่อกี้เว้ยคือขับผ่านรถออกหนีผ่านรถกับวิ่งออกไป จากที่นี่เลยเว้ยแต่ผ่าออกผ่านรถอะรอดได้จริงเว้ยแต่กูว่าถ้าออกสู่สาธารณะไปน่าจะแพ้น่าจะเป็น bad end เว้ย เราอะกูเรา good end เว้ยโอเคมัน เรียกได้ว่าทำพวกกูโคตรผิดหวังเลยล่ะ สำหรับ experience นี้นะฮะ experience อื่นเล่นดีกว่านะ
กูไม่เคยวางอะไรแล้ว
ไอหอดูดาวไอคนประภาคารดูป่าแม่งยังน่าเล่นกว่าเยอะเลยอ่ะฝากคนดูกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะคนดูสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจัง
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking.